สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Tongio Food นะครับช่องเราก็เป็นช่องสำหรับมือใหม่ที่อยากจะหัดทำอาหารนะครับไม่จำเป็นจะต้องเรียนเชฟไม่จำเป็นต้องเรียนทำอาหารก็สามารถดูช่อง Tongio Food แล้วก็ทำตามกันได้ง่ายเลยครับ สำหรับเพื่อนๆที่ติดตามช่องของ Tongio Food มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับก็จะสังเกตว่าช่องเราเนี่ยไม่ค่อยมีเมนูที่ทำมาจากปลาเท่าไหร่นะครับเพราะผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบแกะก้างปลาเลยนะครับไม่รู้ว่าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยเป็นเหมือนผมหรือเปล่าจนกระทั่งผมเจอสิ่งนี้ครับ นี่สลิดนารานะครับปลาสลิดบางบ่อทอดกรอบไร้ก้างนะครับพร้อมทานในบรรจุภัณฑ์ที่สะอาดนะครับสลิดนาราเขาก็จะมีทั้งหมดด้วยกัน2แบบนะครับอย่างแรกคือจะเป็นแบบ original นะครับก็คือทอดแบบธรรมดาเลยนะครับก็คือแกะก้างออกแล้วก็ยังมีความเป็นเนื้อให้เคี้ยวนิดๆนะครับกับอีกอันหนึ่งที่ผมชอบมากนั่นคือแบบ crispy นะครับ crispy เนี่ยก็จะเป็นแบบทอดกรอบทั้งตัวเลยนะครับก็จะสามารถทานเล่นได้แบบเหมือนขนมเลยนะครับอร่อยมากๆเมนูที่จะมาทำในวันนี้นะครับก็เกิดมาจากที่ผมได้ไปโพสต์ถามเอาไว้ในช่อง Facebook ของ Tongio Food นะครับว่าเมนูปลาสลิดเนี่ยทำอะไรดี ก็มีแฟนเพจท่านหนึ่งนะครับมาคอมเมนต์ได้น่าสนใจมากนะครับเป็นเมนูเกี่ยวกับปลาสลิดเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะครับก็คือเขาบอกว่า มันจะคล้ายๆกุ้งผัดพริกเกลือนะครับแต่ว่าเป็นปลาสลิดที่แกะเนื้อถอดก้างออกนะครับทำสองแบบก็คือแบบทอดธรรมดากับทอดแบบกรอบมากๆนะครับ เอาไว้กินเป็นกับแกล้มก็ได้นะครับก็ให้ชื่อมาด้วยชื่อก็น่าสนใจนะครับชื่อเมนูว่าสลิดสองหน้าท้าแอลกอฮอล์โอ้โห สายคอแห้งเหมือนผมแน่ๆเลยครับวันนี้เดี๋ยวจะมาลองทำเมนูเนี้ยที่เพื่อนๆมาคอมเมนต์กันให้ดูนะครับ เมนูที่เราจะมาทำกันในวันนี้ก็คือปลาสลิดสองหน้าท้าแอลกอฮอล์ ผมจะใช้สลิดนารานะครับก็คือปลาสลิดบางบ่อที่บอกไปเนี่ยก็จะใช้ทั้ง2แบบเลยแบบ original นะครับก็คือแบบทอดทั้งตัวแกะก้างนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นแบบ crispy นะครับแกะออกจากซองแล้วก็อุ่นไมโครเวฟแค่2นาทีนะครับอันนี้ด้านขวานี่จะเป็นแบบกรอบปกติอันนี้จะเป็นแบบกรอบมากเดี๋ยวผมชิมให้ดูว่ากรอบจริงไหม กรอบกล้วมมากนะครับ ส่วนประกอบอื่นๆก็จะมีกระเทียมสับนะครับ รากผักชีสับละเอียดนะครับ พริกซอยนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นของโรยหน้าของเราก็จะมีต้นหอมและผักชีซอยแค่นี้เองครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลย โอเคครับใส่น้ำมันครับ เดี๋ยวเราจะเจียวกระเทียมก่อนนะครับไม่ต้องรอน้ำมันร้อนนะครับเจียวกระเทียมไปเลยอันนี้แล้วแต่ความชอบเลยนะครับกระเทียม เจียวกระเทียมให้เหลืองเลยนะครับ โอเคครับเริ่มเหลืองประมาณนี้เดี๋ยวผมจะใส่รากผักชีสับละเอียดลงไปนะครับ ให้เขาโดนความร้อนแล้วจะหอมมากเลยฮะ ต่อไปเราจะลงพริกนะครับ เผ็ดตามความชอบได้เลย ปรุงรสด้วยเกลือนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ เดี๋ยวไปเพิ่มทีหลังได้นะครับ เกลือ ตัดรสด้วยน้ำตาลหน่อยนะครับ เพราะว่าปลาสลิดเนี่ย เขาก็เค็มอยู่แล้วใช่ไหมครับ แล้วก็ใส่เกลือไม่ต้องเยอะ แล้วก็ใส่ น้ำตาลนะครับ ไปตัดรสเขา พร้อมแล้ว ลงไปเลย โอ้ กลิ่นมานะครับ น้ำมันนี่ก็จะเริ่มแห้งแล้วนะครับ ผมจะใส่ต้นหอมผักชีลงไปส่วนหนึ่งก่อนนะครับ ลงไปคั่วเขาด้วยให้โดนความร้อนหน่อย สีสันดูดีดูน่ากินแล้วนะครับ โอเคครับ สวยงามเดี๋ยวเราไปจัดจานกันครับ ถึงเวลาชิมแล้วนะครับ ลุย มีความกรอบกล้วมนะครับของปลาสลิดนารานะครับ แบบความหอมกระเทียมกับรากผักชีที่เราเอาไปคั่วแล้วก็จนกระเทียมเนี่ยกรอบนะครับ มีความหอมนะครับ ถูกใจสายคอแห้งแน่ๆนะครับ เมนูกับแกล้มอันนี้ที่เพื่อนๆได้แชร์มานะก็คือสลิดสองหน้านะครับท้าแอลกอฮอล์ชื่อก็เก๋กู๊ดมากนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับคอมเมนต์จากเพื่อนๆในแฟนเพจนะครับที่แนะนำเมนูปลาสลิดในวันนี้มาให้นะครับ ส่วนเพื่อนๆท่านไหนนะครับ อยากแชร์เมนูอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาในใต้คลิป หรือว่าที่แฟนเพจ Tongio Food ได้เลยนะครับ ส่วนตอนหน้าเนี่ยจะเป็นเมนูอะไรที่เพื่อนๆขอมาอีกเนี่ยอย่าลืมติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปกินก่อนนะครับเพื่อนๆ บ๊ายบาย